สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้เรามาลุยกันครับนะฮะเราเอามาอัปเดตนะครับกับพระปิดตานะครับชนะ10ทิศนะครับหนุมานนะครับของหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับกับรุ่นนี้นะครับวันนี้ครับเรามาจะอัปเดตนะครับมาอัปเดตรายการนะครับอัปเดตรายการเป็นรายการหน้ากากทั้งหมดนะครับวันนี้มีมาให้พี่ๆเกือบ21รายการนะครับนะล้วนแล้วเป็นหน้ากากนะครับงานหน้ากากทั้งหมดนะฮะได้บูชากันแน่นอนพี่นะสวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปรับชมไปพร้อมๆกันพี่ชาย นะฮะชอบถูกใจรายการไหนนะครับทักมาได้นะพี่นะเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยพี่เช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการที่1นะครับรายการที่1ขอนำเสนอเป็นรายการนี้ครับโอ้โห นี่ฮะ เลข code number หมายเลข87ครับกับรายการนี้ฮะ สวยๆเลยนะครับนะเดี๋ยวผมขอดูรายการแป๊บนะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับมงคลนะครับ108หน้ากากอัมปาก้านะครับด้านหลังปิดแผ่นเงินแท้ครับนี่ฮะ เลข code number 89 87นะครับรายการนี้รายการที่1นะครับ เหมือนเดิมครับรายการนี้แบ่งปันที่300 บาทนะครับ300 บาทนะครับสำหรับรายการหน้ากากอัมปาก้านะครับ ต่อมารายการที่2ครับเป็นเนื้อเดียวกันพี่นะเนื้อว่านมงคล108นะครับด้านหลังปิดแผ่นเงินนะฮะ หน้ากากอัมปาก้าเลข code number องค์นี้หมายเลข94ครับรายการนี้ครับนะก็แบ่งปันให้พี่ที่300 บาทนะครับหน้ากากอัลปาก้านะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะพี่นะใครชอบถูกใจนะทักมานะครับใครจะจับคู่องค์ไหนพี่ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพิเศษให้กันอยู่แล้วนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่3เลข code number หมายเลข63ครับ รายการที่3นะครับวันนี้ก็มีมา3องค์นะครับกับรายการเนื้อผงธูปนะครับ19วัดนะครับ มีตะกรุด3ดอกนะครับหน้ากากทองทิพย์นะฮะ สวยงามมากๆพี่นะด้านหลังคมๆเลยนะก็มีมาประมาณนะครับ3องค์นี่ฮะ3องค์3รายการครับเดี๋ยวให้ดูไล่ๆไปนะครับนะใครชอบถูกใจองค์ไหนพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับองค์ที่3จะเป็นเลข code number 63นะครับองค์ที่4จะเป็นเลข code number หมายเลข2รองแม่ทัพครับองค์ที่5นะครับจะเป็นเลข code number หมายเลข35นี่ครับ นี่ครับใครถูกใจพี่ปิดมาได้นะครับราคาเท่ากันพี่ชายนะครับองค์ละ300 บาทพอนะฮะองค์ละ300 บาทใครทันองค์ไหนนะครับรีบแจ้งได้นะครับสำหรับรายการที่3 4 5นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปก็เป็นรายการที่6กับ7นะครับ6กับ7ก็เป็นรายการเดียวกันพี่ชายนะครับนะฮะ6กับ7ก็เป็นรายการเดียวกันนะครับกับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อ เนื้อชานหมากนะครับหน้ากากทองแดงผิวไฟครับแล้วก็คุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับสำหรับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่6กับ7นะครับรายการที่6เลข code number หมายเลข20นะครับดูจีวรแน่นๆเลยพี่นะจีวรแน่นๆนะครับส่วนรายการที่7นะครับนะนี่ฮะจีวรโหดเหมือนกันครับพี่นะครับเลข code number หมายเลข15นะครับรายการนี้ก็แบ่งราคาเท่ากันนะฮะคุกจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับนะองค์ละ300 บาทเหมือนกันฮะซึ่งรายการหน้ากากจะสัตตั้งน้อยกว่านะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับนะก็จะเป็นรายการที่8นะครับ8 9 10นะฮะ8 9 10รายการเดียวกันเลยพี่นะครับนะ8 9 10รายการเดียวกันเลยนะจัดเต็มสูบด้วยนะรายการนี้จัดเต็มสูบนะครับนี่ นะครับ ลองเลือกดูนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนะครับนี่ฮะ รายการนี้ครับถ้าเป็นรายการที่8ก็จะเป็นรายการ เนื้อผงนะครับเนื้อผงงาช้างนะครับคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับตะกรุดทองทิพย์นะฮะอยู่ข้างละ4ดอกนะครับรวมเป็น8นะครับแล้วก็จัดให้ครับกับการรายการเซอร์ไพรส์หน้ากากนะครับเป็นอัปปาก้าลงยาด้วยนะครับแล้วด้านหลังครับยังไม่จบเท่านี้นะครับจะเป็นฝังพลอยเขียวที่หนุมานนะครับนี่ฮะ จัดเต็มพี่หนึ่งรายการจัดเต็มแบ่งกันให้เบาแล้วพี่นะรายการ8 9 10นะครับรายการนี้ก็แบ่งปันองค์ละ350 บาทนะครับรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่องค์ละ350 บาทนะครับ องค์ที่8นะครับเลข code number หมายเลข37นะครับองค์ที่9เลข code number หมายเลข68องค์ที่10เลข code number หมายเลข52ครับนะลองเลือกเลยถูกใจองค์ไหนนะครับจัดไปพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่8 9 10ครับ ต่อมารายการที่11นะครับนะเหมือนจะอยู่แค่องค์เดียวนะพี่นะเหมือนจะอยู่แค่องค์เดียวนะตอนนี้นี่ฮะ นะครับนะรายการนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่สุดเหมือนกันครับกับรายการเนื้อก้นครกนะครับนะฮะตะกรุดนะฮะสามกษัตริย์พี่6ดอกนะครับและด้านหน้าเป็นหน้ากากสามกษัตริย์ด้วยนะครับถือว่าโอเคมากกับรายการนี้เลข code number หมายเลข76ครับสำหรับรายการที่11นะองค์นี้นะฮะเนื้อก้นครกสวยๆครับนะครับทั้งหน้ากากสามกษัตริย์ทั้งตะกรุดสามกษัตริย์นะสองข้างนะรายการนี้นะครับผมขอแค่380 บาทนะครับ380 บาทพอพี่เหลืออยู่1องค์เท่านั้นนะครับสำหรับรายการที่11นะครับ ต่อมาครับรายการที่12นี่ครับ12 13แล้วก็14นี่นะ12 13 14ครับนะรายการนี้นะครับก็นะ ถือว่าสวยอีกหนึ่งรายการนะครับกับรายการเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดทองทิพย์2ดอกหน้ากากทองระฆัง นะครับรายการนี้เป็นรายการที่12 13 14นะครับรายการนี้แบ่งปันให้องค์ละ280 บาทนะครับแบ่งปันให้องค์ละ280 บาทครับนะให้พี่ได้เลือกเลยนะรายการที่12เลข code number 89นะครับรายการนะครับรายการอ๋อข้างหลังปิดปัดเงินนะรายการที่13เลข code number 18รวมกันที่9นะครับต่อมาครับรายการที่14เลข code number หมายเลข103ครับนี่ฮะ รายการนี้นะนี่ฮะรายการที่13เอ้ย12 12 13 14ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่15นะครับนะฮะ15 16นะครับ15 16 17นะครับรายการนี้ครับ15 16 17นะครับจะเป็นเนื้อ ว่านมงคล108นะครับหน้ากากทองแดงลงยาครับนะฮะรายการ15 16 17นะครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข94นะครับรายการที่15รายการที่16เลขค้นเบอร์50รายการที่17เลขค้นเบอร์144ครับนี่ฮะด้านหลังปั้นนาคนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันองค์ละ300บาทนะครับองค์ละ300บาทพอครับพี่ชายนะครับนะนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนะถูกใจปิดกันเข้ามาได้นะพี่นะรายการนี้ก็เป็นรายการ15 16 17นะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่18กับ19นะครับรายการที่18กับ19ก็สวยไม่แพ้กันครับกับรายการนี้นะครับองค์หน้ากาก3กษัตริย์ครับพี่นะครับสวยงามไหมพี่นะกับรายการนี้เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีครับนี่ครับมีรายการอยู่ในกล่องนะพี่นะเนื้อผงแร่น้ำพีนะครับหนุมานสะดือเพชรนะลุ้นหน้ากาก3กษัตริย์นะครับ79องค์เท่านั้นนะครับนี่ฮะเอาไปพี่ชายนะครับสำหรับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่18 19ครับนี่เลขค้นเบอร์นะครับอันที่18นะครับเลขค้นเบอร์82องค์ที่19นะครับเลขค้นเบอร์119ครับสวยงามนี่ฮะด้านหลังฝังพลอยนะ ด้านหลังฝังพลอยแบบนี้ครับสวยงามเลยพี่นะเนี่ย นี่ยกคู่เอาไปพี่600พอนะอันที่ผมจัดให้นะครับต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่20รายการ20เลข code number หมายเลข45ครับ นี่ฮะเนื้อว่านไผ่ดำนะครับหน้ากากทองระฆังลงยาครับพี่นะเอาไปพี่ชายองค์นี้300บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการสุดท้ายรายการ21ครับรายการ21เลข code number 148กับรายการนี้จะพลาดไปไม่ได้เลยกับรายการยอดนิยมครับเหลือเพียงแค่1องค์สุดท้ายครับรายการเนื้อชานหมากหน้ากากทองถังหลังปิดแผ่นเงินครับนี่ฮะเลข code number 148 300บาทพอพี่นะครับรายการที่21ครับตอนนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับ21รายการนะครับลองเลือกดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ